หากเทศบาลตำบลใด ยกขาได้ยก
ต้องบอกว่า พวกเราทั้งหมด มา
ยังไม่ได้กลับเข้ามาใหม่นะครับเพราะงั้นยืนอยู่ข้างหลังเวทีนะครับได้แล้วนะครับถึงเวลาแล้วอีกหน่อยนะครับ พวกเพราะฉะนั้นเราเหลือมันเหลืออีกหนึ่งวาระนะครับพ่อแม่น้องตั้งมาเมื่อเดือน2 เดือนหรือปี2 ปีที่บอกว่าเรา มันเขียนไว้อยู่ข้อสุดท้ายคือวาระ มาตราที่8วันใดปีใด ก็เท่าเหลือ5 ปีหมดนะครับ5 ปีหมด นอกเหนือจากนั้น
ต้องบอกว่า พวกเราทั้งหมด มา
ขายเพิ่มเติมบอกว่า ควรที่จะให้คนนอกหมายถึงใครก็ได้ในตำบลนะครับมาสมัครชิงตำแหน่งเป็นกำนันตำบลนั้น ดันสวมอยู่ที่ตัวผู้ใหญ่บ้านหมู่เดิมหมู่ที่ได้รับผู้ช่วยในก็ทะเลาะกันแล้วเพราะงั้นตำแหน่งเนี่ยมันควรจะอยู่ อันแรกนะครับขอแก้ไขเรื่อง เราเทียบกันแล้วนะครับ เราก็จะพร้อมกันนะครับ ที่ส่งทางนายถึงนายกรัฐมนตรีครับ
ผมรับทุกวันเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรนะ ผมไม่ต้องพูดอะไรเนาะ
แล้วแต่นายอยากพูดก็ได้
รู้ชุมนุมณที่นี้ก็เข้าใจมานั้นพวกเรานั้นได้เหน็ดเหนื่อยตรากตรำทำงานในทุกเรื่องร่วมกับส่วนราชการ